สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนในช่องสาวแอ้วมหาเฮงนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้นะคะสาวแอ้วสิเอาแนวทางของเลขวิ่งนะคะ เอาเลขวิ่งมาให้เบิ่งซะก่อนเนาะรอบที่แล้วสาวแอ้วเฮ็ดเลขวิ่งอ่าสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะ มาจับชนกันได้ศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋า ได้ศูนย์นะคะบัดนี้รอบนี้นะคะสาวแอ้วสิเอาเลขวิ่งสูตรหนึ่งกับสูตรสองมาจับชนกันสิได้ตัวใดนั่น เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยจ้า ค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะสาวแอลฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะ พี่น้องจ๋าที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในทุกๆโพสต์ที่สาวแอลได้โพสต์ลงไปนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเฮามาเบิง อ่ารอบก่อนกันเลยเนาะตัวเลขกะสิ สิมีแบบนี้ นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเป็นเป็นแผ่นใหม่ที่สาวแอลเขียนไว้เด้อเป็นแผ่นใหม่ที่ที่คัดลอกออกมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะคะ แผ่นเก่าหายว่าสิเอาไปหนีบใส่สถิติไว้ แบบเฮ็ดสถิติอ่าย้อนหลังไว้นะคะเผอิญกระดาษแผ่นนั้นมันหายนะคะ พี่น้องจ๋าก็เลยเขียน ก็เลยเขียนเลขวิ่งสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็มาจับคู่ให้เบิ่งเนาะว่าประมาณนี้นะคะ สูตรสองรอบที่แล้วเข้าศูนย์สามนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับหกเจ็ดสาวแอลบ่ได้ บ่ได้จับคู่ให้เพราะว่าปกติแล้วเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะสิงงนะคะ นะคะ อันนี้สูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งสิได้เลขวิ่งหกเจ็ดศูนย์สองอันนี้คืองวดที่แล้วเนาะเดี๋ยวเอางวดที่แล้วให้เบิ่งสูตรสองสิได้เก้าศูนย์ สามห้านะคะ พี่น้องจ๋าปกติแล้วสูตรหนึ่งเพิ่นสิบ่ค่อยอันเพิ่นสิบ่ค่อย ประกบกันแบบนี้นะคะ พี่น้องจ๋าส่วนมากแล้วก็จะไป ไปประกบกับสูตรสองมากกว่า นะคะ เห็นบ่คะเลขออกศูนย์สามนะคะ ศูนย์สามล่าง ก็คือสูตรหนึ่งเข้าศูนย์สูตรสองเข้าสามนะคะ บัดนี้สำหรับสูตรสองนะคะ สูตรสองส่วนมากเพิ่นสิจับคู่กันมานะคะศูนย์สามนะคะ แล้วสูตรหนึ่งบัดนี้รอบนี้เพิ่นกระแดะนะคะ พี่น้องจ๋ากอดคอกันมาเข้าหกเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าหกเจ็ด เป็นหยังสาวแอลคือบ่เฮ็ด คือบ่เฮ็ดแบบว่าสูตรเต็มคือบ่มีหกเจ็ดเพราะว่าส่วนมากแล้วสูตรหนึ่ง เพิ่นต้องไปประกบกับสูตรสองตามสถิติที่เฮ็ดนะคะ แต่ก็สิมีบางงวดที่เพิ่นกอดคอกันมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสาวแอลรอบหน้าสาวแอลสิ พิจารณาเบิ่งซะก่อนว่า การที่กอดคอกันมาจั่งซี้สูตรหนึ่งสิ เดี๋ยวสิลงรายละเอียดให้ ในโพสต์ต่อไปนะคะ พี่น้องจ๋ารอบนี้ก็เอาเลขวิ่งสูตรเก่ามาให้เบิ่งก่อนเนาะรอบรอบก่อนนะคะ ว่ามันชนศูนย์นะคะ พี่น้องจ๋าสูตรหนึ่งได้ศูนย์สูตรสองก็มีศูนย์ชนศูนย์เราก็จับศูนย์ไปวิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าแต่รอบที่แล้วสาวแอลบ่ได้วิ่งศูนย์นะคะ แบบว่าสาวแอลก็ย่านมันผาดเนาะย่านมันผาดบางเทื่อบางเทื่อเลขวิ่งจังสิเฮาจับมาชนกันวิ่งจังสิบางเทื่อมันก็ผาดแต่ว่ามันน้อย มันน้อยที่สุดที่มันสิพลาดนะคะ ส่วนมากแล้วก็เข้าซุงวดนะคะ แต่ว่าคันงวดใดพลาดก็คือแบบน้อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบนี้กันเลยจ้าว่าเลขวิ่งเฮาสูตรหนึ่งกับสูตรสองมันจะชนตัวใดนะคะ แคปได้แคปจ้า อันนี้คือ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ พี่น้องจ๋า เลขวิ่งสูตรหนึ่งและสูตรสองนะคะ อันนี้สูตรหนึ่งนะคะ อันนี้สูตรสองนะคะ จับชนกันนะคะ พี่น้องจ๋า จับชนกันจะชนกันที่เก้านะคะ สูตรหนึ่งมีเก้านะคะ สูตรสองก็มีเก้านะคะ คือเฮากะจับ ชนสูตรหนึ่งสูตรสองชนกันที่เก้าเฮากะจับเก้าไปวิ่งบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่ ไม่แน่ใจในตัวเลขของช่องสาวแอลมหาเฮงนะคะ แนะนำว่าให้ไปวิ่งเก้าได้นะคะ พี่น้องจ๋า สูตรหนึ่งสาวแอลสิได้เลขวิ่งมีสามมีสี่มีเจ็ดมีเก้านะคะ ใครที่มีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วสามารถมาจับคู่ ใส่เลขสูตรสาวแอลได้นะคะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าสิจับคู่ใส่สูตรหนึ่งหรือสูตรสองก็ได้ เพราะว่าสูตรหนึ่งกับสูตรสองยังไงเลขวิ่งคือเข้าอยู่แล้วนะคะ ทั้งสองสูตรนี่แหละ หรือพี่น้องว่าพี่น้องปองไปสิว่ามันหลายนะคะ จับบ่ถืกให้ตัดสูตรสองเอา ให้ตัดสูตรสองเอานะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็มาเบิ่งสูตรหนึ่งนะคะ สาวแอลวิธีการที่สิเบิ่งเลขของเจ้าของ ก็เอาก็เอาเลขหลักสูตรหนึ่งกับสูตรสองนี่แหละจ้ามาประกอบ มาประกอบกับเลขกับเลขชุดเก่า ที่เฮาเล่นรอบที่แล้วนะคะ พี่น้องจ๋ากล้องก็สิมืดๆแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าอั่น เฮาอัดอยู่ตลาดล่ะฝนมันตกนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋าก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีค่ะ